ลำใยป่าพี่น้องดกอีหลีพี่น้องผมเอาอีหลีพี่น้อง มาตัวนี้เห็นมากขนาดพี่น้องมา แต่ว่าเจออีเห็นใหญ่เขากิน ว้าวดกอีหลีพี่น้อง ความหวานนี่สุดยอดเลยพี่น้อง เลือกออกพี่น้องเอาใบมันออกเลย ในกระตานะพี่น้อง ตาหลุด เต็ม นำกระเป๋ากางเกงนำพี่น้อง <laughs> นำกระเป๋าเต็มนำพี่น้อง เต็ม มากินพี่น้อง ความหวานไม่เบาเลยพี่น้อง ยุ่งหลายเลยพี่น้อง หมากลำใยป่าพี่น้อง ขึ้นมาแต่ ทางหญ้ามันพี่น้อง ใส่ผ้า จะมีดพันพี่น้อง ก็เลย ขึ้นมา หาเราเก็บหอยหอมพี่น้อง ฝนตกหอยมันจะมันออกมาเลย มาลำไยนี่ ลำใยป่าหนังหวานเลยลิ นี่พี่น้องนอนนะ หวาน หวานเลยพี่น้อง หวานเย็นๆเลยเนี่ย หวานยิ่งกว่าลำไยอันนั้นอีกพี่น้อง ลำไยที่เขาขายในตลาดนะ อืมไม่เอา เม็ดกระชีเหลืองๆพี่น้อง อีเห็นมักขนาดพี่น้องมากเลย อร่อยเงี้ยกลางคืนคักเลยพี่น้อง แต่ว่า บ่มีเวลาพี่น้องดำหน้าเลยช่วงนี้ เน่าพี่น้อง โอเคพี่น้อง หาเก็บหอยพี่น้องนี่ได้หอยพี่น้อง เอามาพี่น้อง มาอยู่พี่น้องแถวนี้ โอเคพี่น้องหาเก็บต่อ นี่พี่น้อง ต้นลำไยป่าพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นเอามากินพี่น้อง สิขึ้นเอา มากินอยู่บ้านพี่น้องนี่ต้นมันพี่น้อง เดี๋ยวถอดเกลือพี่น้องโอเค อืม ก็ขึ้นง่ายอยู่พี่น้อง โอเคพี่น้อง นี่ ลำใยป่าพี่น้องดกอีหลีพี่น้องพวก ความหวานเนี่ยโอ้ยบ่ต้องหมายว่าพี่น้อง ความหวานครับเย็น เป็นเชียบเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง หวานเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ว้าวดกเลยพี่น้อง ความหวานนี่สุดยอดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บอีหลี อืม แต่แบบนวลมันอาจสิบ่หลายคือ ลำไยเฮาพี่น้อง นวลขาวๆพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บเนี่ยว่า หวานกว่าตอนนี้พี่น้อง ความหวาน คือสิบ่ได้เก็บอะไรเลยพี่น้อง หอย ขึ้นกินหมากนี่พี่น้อง เอ้าหวานครับอะไรเลยเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเอากัน มากินอยู่เพื่อนพี่น้องพี่น้องนี่ ข้าวอะไรพี่น้อง หมากตัวนี้มันสิเกิด บาปีเด้พี่น้อง ถ้ามันเกิดปีนี้ปีหน้ามันจะบ่เกิดพี่น้อง มันจะบ่หมาก มันหมากปีนี้ปีหน้าบ่หมากพี่น้อง บาปีพี่น้อง หวานเลยพี่น้องนี่ น้ำตาลยังไงเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าค่อยเว้าเด้นี่ ความหวานอยู่ว้าย หวานแบบเย็นพี่น้องหวานแบบแสบ โดะเลยพี่น้องพอ เดี๋ยวสิเก็บเมื่อพี่น้อง เก็บมากิน ใส่ถุงนี่ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง อืมเห็นมักขนาดพี่น้องมา แต่ว่าเจออีเห็นใหญ่เขากินก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้อง ไปเอาก่อน นี่พี่น้อง ลำใยป่าพี่น้อง นี่ เอามือเลือกเอาพี่น้อง นี่นี่พี่น้องหมากมัน แบบนี้พี่น้อง แต่ว่าในเลยพี่น้อง ต้นมันพี่น้อง นี่ก็แมนพี่น้อง นี่ หลายพี่น้องต้นมันหลาย นี่ลุงก็แมนพี่น้อง ต้นนี้ก็แมนพี่น้องนี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวหาเก็บหอยพี่น้อง เก็บหอยแล้วก็เมื่อเลยพี่น้องไป ไปเบิ่งสวนมันเลยเมื่อ พี่น้อง สวนมันนะพี่น้อง ปลูกลายนี่เลยพี่น้องบอกขึ้นบ่ทันโม ตอนนี้ตัวปลูกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเก็บมะถั่วมาตำกันพี่น้อง ถั่วปลูกไว้พี่น้อง ปลูกไว้ธรรมศาสตร์เลยพี่น้องบ่ได้ใส่หยัง มันเพื่อน พี่น้อง เฮิงออกมาเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันเหี่ยวถิ่มก็มี นี่พี่น้องมันเหี่ยว แต่มันเหี่ยวพี่น้อง ไปเก็บอยู่เทิงพี่น้อง ทำหนึ่งเก็บเบิดพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ออกมาอีก เอาไว้กับเถาเอาซื่อๆพี่น้อง ดำหน้าแล้วบาดนี้ มีเวลาออกมาพี่น้อง ได้หลายเติบเลยพี่น้องพอได้ตำหยอดเลย นี่พี่น้อง บ่ได้ขึ้นเก็บอยู่เทิงพี่น้องคานขึ้นพี่น้องสิเมื่อเลย นี่พี่น้อง เลือกออกพี่น้องเอาใบมันออกเลย ในกระตานะพี่น้อง ตาหลุด เต็ม นำกระเป๋ากางเกงนำพี่น้อง <laughs> นำกระเป๋าตัวนี้นำพี่น้อง เต็ม มากินพี่น้อง ความหวานไม่เว้าเลยพี่น้องแซ่บ แซ่บไปรีพี่น้องหวานเย็นเลย นี่ นี่พี่น้อง มาก็จะประมาณ ซ้ำนี้ก่อยนี่พี่น้อง ประมาณซ้ำนี้ซ้ำนี้ก่อย หวานพี่น้อง นี่ก็เต็มพี่น้อง มันหอยเก็บได้ซ้ำนี้พี่น้อง ได้ชิมหาหน่วยพี่น้องบ่ได้เลาะเก็บลีพี่น้อง ถั่วเฮาได้ตอนนี้นะ กระตาโหลดน้ำ มักหลายๆเลยพี่น้อง ออกมาจอบเบิ่งให้พี่น้อง ก็เลย เห็นก็เลยแวะเอาพี่น้อง อืมต้นมะถั่วมันเป็นหนทางครับ นี่กระพุ้งกางเกงก็เต็มพี่น้องลำไยหวานพี่น้องกิน แซ่บดี